ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะค่ะเมื่อนี้ไอ้ก็ได้เดินทางมาวัดปู่ร่มไทรเนาะค่ะมาตามตองวดเนาะค่ะหลังจากที่เลขปู่เขาหนึ่งเก้าเต็มเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแอร์กับบ่พลาดที่สิมาตามต่อข่าวสารดีๆเด็ดๆไปฝากพี่น้องเนาะค่ะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอร์ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องปูได้ต้นตะเคียนมาใหม่เนาะค่ะหาแปดอยู่ต้นตะเคียนเนาะค่ะปูว่าโค้งสุดท้ายเลย แอดบ่ได้มาทายเนาะค่ะโค้งสุดท้ายท้ายสุดของปูเนาะค่ะค่ะหาแปดอยู่ต้นตะเคียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็สิพาเข้าไปกราบปูพร้อมๆกันเลยค่ะ
อืม
อันผู้นึงก็นี่ได้ได้งามนี่เขาเจ้าพูดอันนี้ใจกันดูเดียดเลยก็แน่งเลย
อืมแปดหาเข่งเข่งเล่นมาปู
อืมบ้านเนี่ยพอเห็นก็เห็นนะหา
อืม
เพราะว่าปัญหาคือหาเพราะว่าหาสามอืมคือนะคือเขา
อืม
ยังไม่ได้เปิดเปิดอะไรเนี่ย
เปิดแล้วฟังตะเคียนเนาะ <laughs> ปูค่ะนมัสการค่ะการค่ะปู
มันจะเลื่อน
ฟังต้นตะเคียนเนาะ
บ่ได้ฟังเลขปูมาที่หลังเนาะ
บ้านนี้บ้านนี้มันก็จะเห็นแปดห้าไปอีคอยเลยเอามันที่แรกเขาเอามันที่แรกคอยเลยเอาไปเอาอีน้อยๆอันเด็กน้อยบริสุทธิ์นี่มา
ค่ะ อืม
อ่านรูปมันรูปมันเขาก็ตั้งยังให้เขาเจ้ามันไปรูปเบิ่งมันมันปูปูนี่นะว่าแปดเออแปดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแปดหนึ่งแปดแม่มึงว่าหนึ่งแปดดูแถวว่า
อืม อืม เออ
ว่าอย่างมัน
เก้าหนึ่งแปดเพิ่นใดอืม
อืมอืม มันก็ว่าแปดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแปดเฮ้ยเนาะ
อืม อืม
หาบโอ้เสือบ้านเขาย่อมมาเจ้าเขาเจ้าลังมันไม่ย่อมเขาเจ้ามาลังมารูปได้แปดห้าห้าแปดน้องก็เห็นเขาเห็นน้องเขาเจ้าอยู่เพราะว่ามันเพราะว่าสามแปดต้นเพราะว่าสามก็แปดกับอันแปดกับสามมันคือกันเนาะ
ค่ะ
อ่าก็ชัดชัดอ่าตัวบักไงก็โทษ
ไปได้มาใส่ค่ะปู่
เขา เขาเจ้ามาถวายเขาเจ้ามาเจ้าหวย
โอ้เขาจะมาทำ โอ้
คนนี้เขาบุคคล
ห่วยวันนี้ล่ะวันนี้พี่น้องสิมาดูได้อบัดนี้ปู่สิมาลูบได้อบัดนี้
บ่เสียคนไง มาแล้วมันก็มาแล้วมาเช้านี่
บ่มาลูบแล้วมื้อเช้านี้เพิ่นได้บ่ปู่
อืมเราก็ท่านเห็นว่าท่าน
อืม
ท่านเห็นเดี๋ยวเขาว่าท่านอนุญาต
นะ
เขาว่าท่านอนุญาตให้ลูกเจ้านี่สิมาลูกเอ้ย
เออ
นี่เด้ก็ถ่ายเอาไว้
อืม
เออบ่เชื่อดอก เป็นคนบ่เชื่อแนวจริง
<laughs> บ่เสีย จันเราบ่เสียจะได้ก็ได้หาแปดคันเสียสิได้หาแปดอีกได้มันบ่
เขาเขาเออเขาเขาบ่ค่อยได้ไปหูนำไปโสดนี่เนาะ
อืม
เขาเขาเจ้าอยู่นำคำชะโนดอยู่ไสก็ตามอยู่ไสก็ตามเขาเจ้าเขาก็บ่อยากเชื่อแต่จุดธูปก็ยังว่าซั่นเนาะ
อืม
จุดธูปมื้อนั้นพ่อใหญ่ไหวจุดธูปมื้อนั้นก็ได้ เอ่อเรื่องใด ได้หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่บ่
อืม
มันเป็นสี่บ่ซั่นจุดธูปก็ได้
อืม
นั่นไหม
หนึ่งเก้าอืม
หาไหมสู หาบ่
ใช้นี่บ่ปู
เออ
อืม อือฮะ
หาตัวใหญ่บ่
หาใหญ่อยู่ปู่
อืม นั่นน่ะ
หางามเนาะ
เออบัดนี้ บัดนี้ข้อยเห็นแปดที่นี้ นี่นี่ตัวนี้ก็จะว่าสามคือแปดแปดคือสามก็จะว่าแปดสามสามแปดแปดสาม
อืม
อืม
ค่ะ
ตัวนี้ใหญ่ดีกดบัดอันอันนี้ผมมาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ มันหาแปดตัวนี้ก็ได้ขยายออกมา
อืม
อืม
ว่าไอ้เนาะว่าจังซี่ก็เป็นจังซี่ติซั่นดอกอันเขาเจ้าเขาเจ้าเบิ่งเป็นจังซี่ติซั่นดอก
อืม
เป็นซี่แหละเนาะปู่ว่าซั่น
อืม
เป็นจังได๋ซั่นเนาะจักแต่ว่าสิเขียนให้ตัวแดงๆบุ้งๆว่าซั่น
มัน
ก็เบิ่งไปจังซี่แล้วเขาเจ้าก็เดาไปจังซี่แล้วมันถูกว่าซั่น
ค่ะ
เขาเจ้าพากันหาซื้อกันโอ้ถูกว่าอั่น เทิงอั้นเทิงเขาว่าขายร้อยละบัดห้าแปดแปดห้าว่าซั่นใต้ดิน
อืม
เทิงเขากันน่ะเนาะ
อืม
โอ้ถูกบ่บ่ถูกแล้วเนาะ
อืม
อีนายหนึ่งก็จะถูกไปรถดีตั้งสิบใบ
โอ้หาแปดปูปู
เออห้าแปดแปดห้าเขาเจ้าแล่นไปซื้ออยู่บ้าน
ปูนำค่ะ
มันมันใหม่เด้มันกำลังโหกัน แล่นไปซื้อตัวบัด แล้วก็เลย บ่เชื่อแต่กูจับปากกาเบิดหลายเหลี่ยมกูยังบ่เชื่อกูอยู่
มันจะหมดหลายเหลี่ยมแล้วติปู
อืมกูยังบ่เชื่อกูอยู่ซั่นเนาะมันสิออกมาง่ายแท้ จังซี่แหละเนาะว่าซั่นหรือมันสิจังซี่แหล้ว ถ้าหันบ่จะมุดหลายหัวแล้ว
เอ้าใบไม้ใบนี้ว่างอยู่นี่คือเป็นเลขแปดสี่เสีย
อืม
ท่านนั้นบ่ยังเด็กบ่ยังหยังคือไม่ออกก็บ่ได้บอกแล้ว
อยู่ใบไม้เนี่ยเบิ่งดูน้องอ้อ
สี่เจ็ดแล้วเด้
อันหารอด
เฮ้
เราก็เจอเนาะ
สามสี่
เห็นใบไม้ว่างอยู่
ไส
ค่ะเห็นเป็นตัวใดเนาะเอฟ
วางอยู่เสื้อปูนี่ล่ะ
ซี ว่างอยู่เสือปูค่ะ ทางช่องเห็นเป็นแปดสี่
มาเว้าไปอีกละ
เนี่ยว่างอีเนี่ยปูข้างน้อยเห็นเป็นแปดสี่ปูบังดูเอา
นี่ปูสีเขียวๆนี่ปู
ชัดชัด
อ๋อปูใส่แว่นตาแล้ว
ใส่เลขาใส่
นี่ค่ะปู สีเขียว
ไม่ใช่เอิ้นขาเออเอิ้นตา
ชัดแปดสี่ชัด นี่เนี่ยเอาใบไม้ยังไม่อยู่นี่นะคะ
มันตัวบ่
ห้าสี่แปดต้น
หาสี่แปด
นั่นก็เห็นที่ที่แปดคือกันนะ
อืม ห้านี่ห้านี่ห้า
เออ
นี่ตัวนี่ห้า สี่ ห้าสี่แปด
ปูได้ฮอตสามตัวมันหาสี่แปดได้อพี่น้อง
ถ้าน้อยเห็นแปดสี่
ห้าสี่แปด เอามันจะเข้ากันกับตัวนี้แท้
เออ เข้ากันก็เลขปูแล้ว
ไม่ใช่ได้ตัวเดียวกัน
หน่อยเห็นชัดเลยได้บ้างอย่างเงี้ยคือเลขชัดแท้ว่าซั่นค่ะตรงกับเลขปูพอดีเนาะ
เห็นไหม อืม
อืมใบไม้ซึ่งใบไม้ว่างอยู่เอฟซีค่ะ
นี่ขาซื้อบ่ได้นะ
อืม
หืม
ซื้อสามเก้ากับเจ็ดเก้าแล้วปู่
ไปซื้อหยังก็ถามเขาคน
ปู่บอก
อุ้ย บอกก็เป็นหยังกันซุ่มมันน่ะระวังดีๆเด้อระวังดีๆเด้อเขาบอกอยู่เลย
ตะกี้อันหมอง
พูด
อันนี้ศูนย์สามเนาะที่ปู่ ตำแหน่งเดียวกันอีกแล้ว
อืม ยังสิ ก็ตรงๆบนไหนกูที่เจ้ามาไปอยู่หลัง
ปู่บอกหนูซื้อเจ็ดเก้าก็สามเก้า
หยัง
ปู่บอกซื้อเจ็ดเก้าก็สามเก้า
ปูบอกสองตัวเพิ่นว่าแม่แม่ซื้อให้แน่เพิ่นว่า
อืม <laughs> มันก็ซื้อเบิดนี้มันก็ได้ตัว ว่าอันบอก แต่จริงมันมีหาแปดหาเก้าจะขอตัดหาแปดถึง เด็ก
เอา
อืม
เขาเรียกหาเก้า
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่รักหาไม่หาแปดหาเก้า
เออมาขาเก้าเนาะปูเนาะมันว่าบ่มาขาแปด
มาหาเก้าเนาะ หาเรามาแม่นแล้ววะ แต่ยังจะเก้าเด้อบัดว่าซั่นแปดว่าซั่น
<laughs>
โอ้
โอ้แต่ปูยัง
หามันเลย
อันนี้ ดี เอ็น เอ เก้าค่ะพี่น้องค่ะ ดี เอ็น เอ เก้านะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าปูยันเฮาบ่กลับปูกลับให้พร้อมเนาะค่ะมาอีหลีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง
เออ อืม อืมก็บอกว่าวิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่งเรื่อง
วิ่งหนึ่งค่ะ เลขวิ่งก็เข้านะคะ พี่น้องค่ะ จับคู่ก็เข้าพี่น้อง ค่ะนี่ของงวดที่แล้วแล้วค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็สิได้เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อคืนเฮ็ดเบิ่งคืนเมื่อคืน เมื่อ นอนอยู่นี่เลยขา นั่น
อันนี้งวดงวดงวดต่องวดล่าสุด
<laughs>
เมื่อเมื่อล่าสุด
สดๆร้อนๆของปูเนาะ
ค่ะสดสดร้อนร้อนๆล่างบนเลยค่ะ
อืมเอา ชุดเดียวนี่รถล่างบนเฮ็ดมัดเอาแต่ปูมัดจังซี่
ค่ะ ค่ะอันอันสีอันเรื่องแสงนี่มักมันบ่ปู
สามคู่นี่ เออ
อืม
ค่ะ
มีสี่เจ็ดสี่แปดถามเข้า ไม่แจ้งก้นดอกหาเข้า
ค่ะ มันจะ มันจะนำก้นมาติปู
มันอยู่สไตล์ไหนอยู่ไว้บ่
อืมอืม
นี่
อืม อ่า
อันนั้นอันนั้น เมื่อนั่นจังเที่ยวมาเอกอันเที่ยวมาเอกอันลูก
ค่ะ
อันต้นอันเพราะว่าอะไรลูกเมื่อวัน
ค่ะ ค่ะ
อังคารคน
เอาเอาผู้รูปแม่นๆมาอีกเด้อเด้อปู่
วันพฤหัส เราผู้ลูกมันนั่นละมาอย่างนี้อีนั่งหน่อย
ค่ะ อืมเดี๋ยวสิมาตามต่อเด้อพี่น้องเลขแม่ตะเคียน
มันมามันมามันมาลูกไง
อืม
ลูกจังหวะไหนแม่ปูปูอันอันหนูเห็นแปดหนึ่งเก้าอยู่แม่มันเสียบู
ค่ะ
ฝันว่าเก้าหนึ่งแปด
อืม
อันนี้มันหนึ่งแปดแม่มันดูเดี๋ยวออกไปว่าไม่รู้ว่าจะได้มันว่า
อืมเออ
มันออกมาว่าหมู่ก้อนนั้นจะบอกรู้เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมันคนน่ะเด็กหน่อยละย่อมนะ
เออค่ะ ค่ะอ๋ออ๋อค่ะ
อืม
โอ้เสียดายเนาะ
ค่ะอ๋อ
โอ้ยหามไอ้สัสบัดนี้ชั่วโมงนี้มารูปเนี่ยไปเห็นแปดหาบัด
ค่ะ เออก็จะเพิ่นว่าหมานคักปูหมานคักกันแหละ
ชั่วมันที่เจ้าน้อย อันโอ้สนุกว่าจังซี่ติสนุกอันนั้นมันเจ้าได้
ค่ะ <laughs>
เออจังซี่แหละเนาะว่าซั่นก็เลยมันไทยเออได้ไปไทยเอาน้องเขาเจ้าเบิ่งเอามาขยายเบิ่งเอามันนี่ตัวละหาด้วยนี่
อืม
วันหาสามข่อยว่าคือว่าหาสามเจ๊เขาโกของไป
เตะเขา
อืม
ค่ะ
อืมมันไปใส่ซั่นว่า
เอา ค่ะอันนี้ก็
ก็ออกหาแปดเท่านั้นตัว
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ
ตัวตรงอันนี้ละ
ปล่อยตองวดของปูเฮา
อ่าคัดแล้วคัดให้แล้ว
ค่ะ
เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ค่ะปู่
ขึ้นหกแปดหกทุ่มตีหนึ่งจึงเลยนอน
อืม โอ้ย
คิดคนอืมเนาะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะสำหรับอืม
ตัดท่อนตัดท่อนลงไปได้ทั้งสิ้นละ
ค่ะอืม
นั่นวิ่งซี่น่ะ
ค่ะ เลขติดเนาะปูเนาะอันนั้นติดบนติดติดเลขติดซะเนาะติด
อืม เออ เออคือเราเคยเฮ็ดนั่นล่ะ
มีเก้า เออเลขติดมีเก้า
อืมสี่ศูนย์อืม
มีสี่มีศูนย์ค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแลนมักออกกำลังกายกับเก้ากับสี่ค่ะ พี่น้องบนล่างเลยเด้อค่ะ
อืม
เด่นวิ่งได้ค่ะ
อืม อืม
เก้าสี่บนล่างเนาะค่ะ เน้นที่สี่เด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ ปูประกบคู่ให้มีสี่เจ็ดสี่แปดสามเก้า
งามนี่เลย
ห้าเก้าสี่ศูนย์
งามเนาะ
ค่ะงามปู
สามเจ็ด
สี่ไหม
ค่ะ
สองหกค่ะพี่น้องค่ะ ปู
ข่อยของข่อยมันหาหาสี่แปด
ขีดถูกไว้แสดงว่ามักเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ หรือว่าพี่น้องมักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แปดสี่ห้าหาสี่แปดนี่เอออืม
โอ้ยขน่อย
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
จะเริ่
จ้
สำหรับแนว
นจะเริ่น
า
ทางค่ะปูค่ะ
สาธุค่ะ
จะเริ่น
สาธุสาธ
สาธุสาธุ
ยังไม่อีก
ุ ให้โศกโศก
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ
มันมาเนี่ยเด้อปูเด้
เดี๋ยวให้ได้คัด
อวันนี้ปู
ค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ ของปูเฮาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่มักที่ชอบเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ เวลาแอดลงข่าวลงคลิปด่วนๆสิได้บ่พลาดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับเลขแม่ตะเคียนย่าตะเคียนเฮาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดมาตามให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเดี๋ยวปูเพิ่นสิเอาเด็กน้อยที่บริสุทธิ์มาลูบฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายอยู่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะมีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุด้วย